ดึงหน้าแล้วบวมช้ำเยอะความเชื่อผิดๆสำหรับการทำศัลยกรรมในยุคปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับต้องการที่จะทำการผ่าตัดแต่ยังคงกังวลอยู่นะครับว่าช่วงเวลาหลังผ่าตัดหรือว่าช่วงเวลาพักฟื้นนะครับจะมีใบหน้าที่บวมหรือว่าช้ำอยู่นานหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับในปัจจุบันนี้เองเนี่ยเรามีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือการผ่าตัดทำให้การผ่าตัดเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น smooth มากขึ้นผลลัพธ์จากการผ่าตัดเนี่ยดีมากขึ้นนะครับซึ่งเทคนิคในการดึงหน้าในปัจจุบันนะครับก็มีการก้าวหน้าไปกว่าสมัยก่อนค่อนข้างมากในปัจจุบันเนี่ยมีการดึงในชั้นใต้ SMAS นะครับหรือว่าเรียกว่า Deep SMAS เนี่ยมากขึ้นนะครับและอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการซ่อนแผลนะการซ่อนแผลเนี่ยสามารถซ่อนได้แนบเนียนมากขึ้น มองเห็นได้ยากมากขึ้นนะครับและอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือหลังผ่าตัดนะครับมีวิธีการในการลดความบวมความช้ำได้อย่างดีมากขึ้นกว่าสมัยก่อนค่อนข้างมากเลยนะครับแน่นอนว่าความบวมความช้ำนะครับมันอาจจะต้องเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นเยอะจนไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับอย่างเคสนี้นะครับเคสนี้เนี่ยเข้ามารับการผ่าตัดดึงหน้าและดึงคอกับผมไปนะครับหลังจากผ่าตัดไปเนี่ยครบ เจ็ด วันตัดไหมเรียบร้อยนะครับความบวมความช้ำเนี่ยหายไปเกินครึ่ง จริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้เจอกันอาจจะแทบรู้สึกว่าปกติแล้วนะครับกลับไปใช้ชีวิตกลับไปเข้าสังคมหรือกลับไปทำงานได้แล้วนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้คนไข้หลังดึงหน้าดึงคอไปนะครับสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเนี่ยเร็วมากขึ้น ช่วงเวลาพักฟื้นน้อยลงนะครับ